สวัสดีครับ step ในการเล่นลูกสั้นนะครับ เราจะกำหนดทั้งหมด 5 step นะครับ เป็น routine นะครับ ในครั้งนี้จะแนะนำในเรื่องของ routine ในการเล่นลูกสั้นนะครับ ลูกสั้นก็คือลูก chip and run นะครับ ดังนั้นลูก chip and run เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 step อย่างแรกก่อนนะครับ 1. Aim club face to landing spot หรือ to target นะครับ ตั้งหน้าไม้ให้ตรงกับเป้าหมายนะครับ หรือจุดตกของท่านเองนะครับ หลังจากนั้นยกส้นไม้ขึ้นมาเล็กน้อย heel up มาหน่อย sharp lean หรือแล้วก็เอียงก้านมาทางด้านหน้านะครับ เพื่อให้นะครับ leading edge หรือว่าตัวส่วนของด้านสันคมตรงด้านล่างของไม้ฮะเข้าปะทะลูกก่อนนะครับ จะทำให้ลูกมันวิ่ง roll ไปได้นะครับ1ครับ aim club face to landing spot หรือ target heel up sharp lean นะครับ2กางเท้าครับ ดูตำแหน่ง ball position ค่อนมาทางเบอร์ 1 หรือทางส้นเท้าขวานะครับ3 set up พับตัว จัดสมดุลร่างกายให้ดีนะครับ4จับ grip ครับ เวลาเราจับ grip เราต้องจับต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ ไม่จับสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าจับต่ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้control น้ำหนักและทิศทางลูกได้ดีกว่านะครับ5เอียงแกนหรือเอียงไหล่ เอียงตัวมาทางซ้าย เพื่อทำให้ไม้มาเข้าปะทะที่ลูกกอล์ฟได้ดี เดี๋ยวลองดูฮะ ผมวาง alignment ไปที่นะครับหลุม 5 step ดูนะ 1นะครับ aim club face to landing spot หรือ to target นะครับ heel up sharp lean นะครับ2กางเท้าครับ ตำแหน่งบอลค่อนขวา 3 set up พับตัวนะครับ ดูน้ำหนักให้ดียืน square นะ ไม่จำเป็นต้องไปยืนเปิดมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องยืนเปิดครับ ยืน square ได้เลยนะครับ 4 จับ grip ครับ จับไม่ต้อง strong นะครับ จับ weak ได้เล็กน้อย 5 เอียงแกนมาทางซ้าย น้ำหนักอยู่ตกขาซ้ายครับ ดูจุดตกของเราแล้วหมุนลำตัวผ่านออกไปครับสังเกตเห็นว่านะครับการ Impact ลูกจะดีนะครับทิศทางออกไปก็จะดีนะครับ ตรงเหลือแต่น้ำหนัก ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟสามารถ control น้ำหนักหรือ landing spot ได้ ก็จะง่ายต่อการที่จะ control ให้ลูกใกล้หลุมได้ครับ